ขยับเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วขึ้นลำตัวครับศักดิ์สิทธิ์โอ้ยแล้วเจอแข้งขวาของหลิวชุนลิ่วหน้าสะบัดไปเลยครับ
จังหวะแลกแข้งครับโอ้โหเอาเลยครับหมัด 1-2 ท้าดวลชนทะเลาะแล้วครับหลิว
โอ้เอาละครับศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่หวั่นแล้วคนละดอกคนละทีเลยครับ
ครับเติมด้วยซ้ายหลิวพยายามจะทุบด้วยหมัดนี่ครับแข้งขวาเติมเอ้า
โอ้ย
เอาแล้วมีอาการครับ
เอา
Fight Super Bonus
แน่นอนนะครับวันนี้ไฟต์ใหญ่ของเรานะครับนี่คือ Golden Belt 4-Man Tournament World Champion นั่นเอง และ 2 นักรบที่ปะทะกันคือ
เอาละครับวาเลนไทน์ชีบอลนะครับจะเจอกับมหาศาลภพธีรธรรมครับคู่ 6 ในค่ำคืนนี้ครับ
สำหรับตอนนี้นะครับ คู่อีกหนึ่งคู่ที่เรียกว่าจะเรียกเสียงเฮฮาใน MAX พัทยาสเตเดียมของเรานะ
โอ้ทุกครั้งเลยนะมีนักชกจากประเทศนี้มาเนี่ย
อ้าวจัดกันหน่อยกันแล้วกัน Ladies and gentlemen, our third fight tonight, Thailand versus China.
โอ้มาแล้วเสียงเชียร์
เราได้ย้ายสำมะโนครัวจากพัทยาไปอยู่ปักกิ่งอีกแล้วเช่นเคยครับ
ครับผมอ้าวเดี๋ยวไปเจอกับคู่ชกกันเลยครับ
Ladies and gentlemen, introducing first our Chinese fighter, 20 years of age, fighting out of the blue corner tonight. He is training out of Max Muay Thai Gym. His professional record, 31 professional fights with 20 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Ryu Chun Ryu!
Ladies and gentlemen, introducing our Chinese warrior fighting out the blue corner, representing Max Muay Thai Gym. He holds a record of 31 fights with 20 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Liu Chunliu.
โอ้โห กองเชียร์มาแน่นแท้
เดี๋ยวเราต้องมาฟังเสียงเชียร์จากชาวไทยกันบ้าง
เอ้าชาวไทยอย่ายอมแพ้ด้วยกันแล้วกันเนาะ
And his opponent in the red corner, Thai warrior, 20 years of age, training at Sit Tong Pon Gym. He holds a record of 67 fights with 43 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Saksit Sit Tong Pon.
อย่ายอมแพ้พ่อแม่พี่น้องขอเสียงหน่ Ladies and gentlemen, your Thai representative fighting out of the red corner, ศักดิ์สิทธิ์ ศิษย์ทองปอน
เอาละครับตอนนี้ Four Man Tournament นะครับ World Championship นั้นได้มหาศาลพบธีรธรรมจากประเทศไทยครับเจอกับวาเลนไทน์ทิโบ จากฝรั่งเศสนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมคู่ชิงแชมป์เข็มขัดทองเรามีมวย แม็กอันติเมตนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของมังกรแพทย์อสบาแท้กับวาเลนสตาโวแต่คู่นี้ครับศักดิ์สิทธิ์ศิษย์ทองปอนครับ เจอกับหลิวชุนลิ่วจากจีนแม่ ต้องบอกว่า พูด ไม่ทันแล้วครับเพราะเสียงเชียร์ชาวจีนนั้นดังเหลือเกิน
โอ้ต้องบอกว่านี่คือซูเปอร์สตาร์ดังครับจากประเทศจีนครับหลิวชุนลิ่วครับ ซึ่งปัจจุบันในวัย 20 ปีครับจากประเทศจีนส่วนสูง 173 เซนติเมตรครับ 3 ฟอร์มหลังแพ้ 1 ชนะ 1 และก็ล่าสุดเสมอกับทางด้านธนงศักดิ์ศิษย์เสเนตรครับจากค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับโดยคุณอาศิระต่อเจริญสุข ส่วนทางด้านมุมแดงครับจอมละห่ำเลยครับศักดิ์สิทธิ์ศิษย์ทองปอนครับนายนันทสิทธิ์ ปฏิโยเกครับจากวาปีปทุมมหาสารคามวัย 20 ปีเท่ากัน
โอ้โห
ฟังเสียงเชียร์ก่อนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่คือซูเปอร์สตาร์ดังครับแฟนมวยชาวจีนที่เวทีแม็กซ์มวยไทยหลายพันชีวิตนะครับวันนี้
นี่
ที่มาเชียร์ทางด้านหลิวชุนลิ่ว
อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าที่นี่คือประเทศจีน ที่นี่คือพัทยาครับ
ทางด้านศักดิ์สิทธิ์นี่จากค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนโดยอาจารย์ทองปอนทองภูทรครับมาชกที่นี่2 ครั้งยังหาชัยชนะไม่เจอครับ แล้วก็ต้องบอกว่ากระดูกการผ่านมวยเบอร์ดีกว่าทางด้านหลิวชุนลิ่วครับ โอ้โห้
โอ ยมาแล้วครับปาทาลูกพักของศักดิ์สิทธิ์ พยายามจะวางแข้งขวาสวนมา จังหวะเกี่ยวและคืนของหลิวครับ
โอ้เป็นประเภทหมัดหนักหมัดสั่งครับนี่ครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งหมัดขวาครับทิ้งด้วยกับหมัดขวาอีกทีครับหลิว เป็นประเภทหมัดหนักนะครับอันตรายครับพลาดไม่ได้ครับนักชกไทย
หลิวนั้นมีดีที่ฮุกซ้ายนะครับบริเวณลำตัวแล้วก็สลับใบหน้า ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่หนีแล้วครับขยับเข้ามาซ้ายวัดระยะทำลายจังหวะของหลิวครับแล้วเติมด้วยแข้งขวาหลิวพยายามจะล็อกแข้งนะครับ
โอ้โห
โอ้ย
น่าเจอหมัดแล้วตามด้วยแข้งของธนศักดิ์สิทธิ์เข้าไปครับ กองเชียร์ในสิงคโปร์เลยครับ
โอ้โห จังหวะฮุกซ้ายนี่เฉียวปลายจมูกของศักดิ์สิทธิ์ไปนิดเดียวครับ
ทางด้านหลิวชุนลิ่วนอกเหนือจากการมีหมัดที่หนักนะครับยังมีลูก back kick ที่ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายด้วยครับ มาครั้งที่แล้วนี่ต้องบอกว่าพลิกเสมอกับธนงศักดิ์ด้วยลูก back kick ครับ
กำลังจะแพ้ธนงศักดิ์อยู่แล้วครับแต่แกมีลูก back kick ครับได้นับ8
หลิวพยายามจะจิ้มด้วยยับซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาครับ
ศักดิ์สิทธิ์ขยับ พยายามจะตัดล่างก่อนแล้วครับโอ้แล้วเจอแข้งขวาของศักดิ์สิทธิ์เตะและตู้ครับเจอเข็นเลยครับ
โอ้ไถนาเลยครับให้กรรมการเตือนอย่าไถนา พยายามจะฮุกซ้ายตัดลำตัว ศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นประเภทจังหวะฝีมือดีด้วยครับ
โอ้โห จังหวะปักศอกขวาของศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้ ว่า หลวมมาเจออีกแล้วครับศอกขวาโอ้ชวัดเฉวียนเหลือเกินครับศอกขวาของศักดิ์สิทธิ์เอาแล้วครับเริ่มจับทางได้แล้วครับศักดิ์สิทธิ์วางแข้งขวาหลิวนั้นพยายามจะกด และนี่ครับอีรันม้วนแผ่นดิน
วันนี้ชกเอาใจเลยครับทางด้านหลิวครับเอาใจกองเชียร์ครับพยายามจะเปิดเกมเดินเข้าหา
อย่ามาเจอแข้งขวา
ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ศักดิ์สิทธิ์วันนี้มาละเอียดเหลือเกินครับ รอจังหวะแล้วหัวด้วยแข้งขวามา หลิวพยายามจะเกี่ยวพยายามจะไถหน้าแล้วครับศักดิ์สิทธิ์นั้นรู้เลยครับ
โอ้โหขวาสูงครับ ศักดิ์สิทธิ์วนออกมา โยกขยับ โอ้ยนี่ครับจังหวะจะ ก้มลงไปจิ้มลำตัวครับเจอแข้งขวางัดขึ้นมา
เอาละครับไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่เลยครับวางแข้งขวาอีกแล้วครับศักดิ์สิทธิ์ เน้นที่แข้งขวาเลยครับ โอ้โหแถบซ้ายของหลิวชุนลิ่ว ผิวขาวๆเหลืองๆนี่แดงเลยครับ
มารอดักจังหวะเกี่ยวแข้งอย่างนี้ไม่ดีนะครับโดนอาจจะยุบได้ครับนี่ครับโอ้ยหมัดขวาของทางด้านศักดิ์สิทธิ์หลิวพยายามจะกระแทกซ้ายครับพยายามจะเอาคืนไม่ได้ครับ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์มีศอกขวาคู่เลยครับ ยับเข้ามาหลิว
หมดยกที่หนึ่งครับ เราพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับนี่คือทีมงานครับกองเชียร์ของหลิวครับซึ่งกำลังระดมสมองเพื่อแก้เกมการชกระหว่างศักดิ์สิทธิ์ศิษย์ทองปอนครับ นักชกจากประเทศไทยครับ
โอ้โห ดูเสียงเชียร์ครับ เสียงเชียร์หลิวชุนลิ่วครับ
ไม่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
โอ้ขนลุกเลยครับ
ชาวจีนครับพี่อ้นครับไม่ต่ำกว่า 1,100 คนในสนามครับ
โอ้โห
โอ้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ดูจะ
70% แล้วครับเป็นชาวจีน เอาละครับว่ากันต่อครับ ยกที่สองขยับเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วขึ้นลำตัวครับศักดิ์สิทธิ์โอ้ยแล้วเจอแข้งขวาของหลิวชุนลิ่วหน้าสะบัดไปเลยครับ
จังหวะแลกแข้งครับโอ้โหเอาเลยครับหมัด 1-2 ท้าดวลชนทะเลาะแล้วครับหลิว
โอ้เอาละครับศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่หวั่นแล้วคนละดอกคนละทีเลยครับ หลิวขยับเข้ามาเจอหมัดขวาของศักดิ์สิทธิ์
หลิวพยายามจะถีบด้วยซ้ายครับ ศักดิ์สิทธิ์นี่ครับซัดด้วยแข้งข้วาครับแม่ขนาบอกเข้าไป
โอ
หลิวจับจังหวะหมัด 1-2
จังหวะต่อยหมัดกับ แข้งขวาสวนของศักดิ์สิทธิ์ดูครับโอ้แล้วเกี่ยวแล้วพยายามจะคืน ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่หนีหลิวก็ไม่หนีครับดูครับ
นี่ครับพยายามจะดักจังหวะแบบนี้ครับ
หมัดกับแข้งแรกกันแล้วครับ
แข้งของทางด้านศักดิ์สิทธิ์ครับค่อนข้างที่จะคมครับสวนกับหมัดของหลิวอุ้ยศักดิ์สิทธิ์เจอเกี่ยวแต่คืนไม่ได้ครับหลิว ทิ้งด้วยขวาไม่ถึงครับศักดิ์สิทธิ์ชิงจังหวะเดินตบด้วยฮุกซ้าย
โอ้โหขยับเข้ามาเลยครับ นี่ครับ พยายามจะเน้นที่แข้งขวา หลิวนั้นมีหมัดซ้ายและหมัดฮุกซ้ายนะครับและขวาตรงโอ้โหจังหวะเกี่ยว
โอ้ยนี่ครับ 1-2 ครับบนสลับลำตัวครับหลิวแข้งขวาของทางด้านศักดิ์สิทธิ์
หลิวขยับเข้าไปศักดิ์สิทธิ์ไม่หนีแล้วครับดูครับหัวแข้งขวาอีกแล้วเล่นงานบริเวณลำตัวของหลิว
พยายามจะเก็บเอาไว้ครับโอ้ยเตะขวาสูงครับของหลิว ศักดิ์สิทธิ์ ต้องเดินครับชิงจังหวะเดินนี่ได้เปรียบครับ ขวายาวโอ้ซัดเข้าไปครับหลิวพยายามจะซัดตัดลำตัวและขึ้นบนครับ
เอาละครับหลิวโอ้ยดูครับจังหวะหลุดจังหวะหลวมนี่เจอแข้งขวาหลิวพยายามจะ กระโดดเข่าลอยใส่แม่ศักดิ์สิทธิ์ยังวืดครับ
มาครับหลิวพยายามจะมีศอกมาเสริมครับ แข้งขวาอีกแล้วครับนี่ครับซ้ายเติมเข้าไป
โอ้โห จังหวะแข้งของศักดิ์สิทธิ์อ้าวแล้วครับหลิวตัดล่างสวย
แข้งขวาครับ
ศักดิ์สิทธิ์เบียดเข้ามาวางแข้งขวาหลิวล็อกได้ล็อกได้เกี่ยวได้แต่ยังคืนไม่ถนัดครับ
คืนไม่ชัดเจนครับนี่ครับแข้งขวาของอีกทีหลิวพยายามจะฟันที่สองแล้วนี่ครับเกี่ยวจนล้มลงไป ขวายาวแม่หลิวรอจังหวะเกี่ยวแข้งอยู่ครับ ซ้ายหลุดครับหลิว
ขยับมา โอ้โห จังหวะสองแรงบวกครับขยับเข้ามานี่ครับลูกอย่างนี้ครับแบล็คคิกครับ
เกมชิงจังหวะครับบีบหัวใจหมัด 1-2 แม่วืดไปครับหมดยกที่2ครับ
ท่านผู้ชมกลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับ
โอ้ยังเป็นรูปเกมที่คู่คี่สูสีครับวันนี้ต้องชื่นชมการประกบคู่มวยของทีมงานโปรโมเตอร์แม็กซ์มวยไทยครับ
โอ้โห
ดูครับภาพช้าจังหวะแข้งขวาครับโอ้ยดึงไม่พ้นครับนี่ครับซัดเข้าไปเต็มๆครับแต่ดูครับ หมอยั่นจริงๆไม่มีอาการสักนิดครับธนาศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์นั้นมาสอง ครั้งที่นี่เขาแพ้ ทั้งสองครั้งครับแต่ไฟต์นี้นี่ต้องบอกว่าประทับใจจริงๆครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ ศักดิ์สิทธิ์เบียดเข้ามาวางแข้งขวาหลิวพยายามจะต่อยหมัด 1-2 แล้วคืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับศักดิ์สิทธิ์ไม่หนีแล้วครับดูครับ ตวัดแข้งขวาบริเวณลำตัวซ้ายแล้วโอ้มี
โอ้โห
จระเข้ฟาดหางให้เห็นเลยครับ
ครับหลิวพยายามจะเกี่ยวครับทิ้งด้วยแม่แข้งขวาเจอศอกกลับครับ
โอ้อีรันบนแผ่นดินสวยงามครับ
มาดูครับโดนก็จริงแต่ไม่มีอาการทนจริงๆครับศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เบียด
เดินแข้งขวาครับเติมด้วยซ้ายหลิวพยายามจะทุบด้วยหมัดนี่ครับแข้งขวาเติมเอ้า
โอ้ย
เอาแล้วมีอาการครับ
โอ้ย เอาแล้วครับเจอหมัดของศักดิ์สิทธิ์เข้าไป หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับหลิว
โอ้โหแข้งขวาครับเกี่ยวตัดล่างเอ้าแม่เอาจนได้ครับทางด้านหลิว
โอ้โห เอาจนได้เลยครับ หลิวเบียดเข้ามาศักดิ์สิทธิ์ ทิ้งด้วยเข่าโอ้ยเสียบด้วยเข่าครับ
แล้ววงในนี่หลิวค่อนข้างที่จะไม่ชอบเลยครับ
เอาละครับ
ศักดิ์สิทธิ์แข้งขวาหลิวเกี่ยวคืนไม่ได้ครับ ขยับมา ดูครับหลิวยังช้าครับ ศักดิ์สิทธิ์ง้างระวังด้วยแข้งขวา
โอ้โหมาแต่ละดอกแต่ละทีของศักดิ์สิทธิ์นั้นเนื้อเน้นๆเลยครับแข้งขวา เอาละครับขยับมาวางขวาอีกแล้วครับ อย่าช็อตอย่าหมดนะครับนี่ครับแข้งขวาพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับหลิวศักดิ์สิทธิ์ล็อกในตี
โอ้โหฟัดกันจนล้มลงไปทั้งคู่ครับ
เอาละครับขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับหลิว ศักดิ์สิทธิ์รอจังหวะ ขยับโยกเลยครับพอศักดิ์สิทธิ์ขยับนี่
โอ้เอาครับจังหวะเสียหลักครับ โอ้ โดนไปที่กระจับครับ หลิวพยายามจะทิ้งหมัด 1-2 ไพ่ไปสุดท้ายโอ้ย
โอ้ยหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับ
แข้งขวาครับหลิวคืนไถทิ้งลงไปครับ
โอ้โหอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ ศักดิ์สิทธิ์เบียดเข้ามาหลิวพยายามจะทิ้งหมัดแล้วเติมด้วยแข้งซ้าย
แข้งขวาของหลิวครับ เป็นหลิวครับได้ใจแล้วครับตอนนี้ โอ้ย
โอ้ย หมัดลักต่อยของหลิวครับ
แม่ต้องเดินครับหลิวทิ้งด้วยขวา
โอ้โห
ต่างฝ่ายต่างไม่เดินไม่ได้ครับ หลิวทีบ ศักดิ์สิทธิ์โอ้โหเดินเข้าไปโดนครับ ทิ้งด้วยกำมันขวาหลิวล็อกใน โอ้มาช็อตเอาดื้อๆครับสำหรับทางด้าน ศักดิ์สิทธิ์ศิษย์ทองปอน ครับแข้งขวามาเบียดประทะไปครับแรงชักหมดครับเกี่ยวหลิวเข็นทิ้งด้วยกำมันขวาครับ
โอ้โห มันเหลือเกินครับ หลิวพยายามจะเบียดทิ้งด้วยขวาอีกแล้ว ศักดิ์สิทธิ์รอจังหวะ
โอ้ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ ระหว่างไทยกับจีนครับ โอ้โห รูปเกมต้องบอกว่าแม่ ทำดีมาต้องบอกว่า2ยกกว่าๆครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์ แล้วไปปลายมาแพ้โอ้โหนี่ครับศอกกลับครับหิรันม้วนแผ่นดินครับซัดเข้าไปเป็นท่อนแขนครับฟาดเข้าไป ศักดิ์สิทธิ์พยายามจะนี่ครับเตะขวาแล้วต่อยขวาซ้ำเข้าไปแบบนี้ครับ โอ้ ต้นยกยังดีอยู่เลยครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์แต่เจอลูกนี้ไปครับ
โอ้โห แล้วจากนั้นนี่หลิวพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเลยครับ
แม่ ต้องบอกว่าเกมแทบจะเปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับเอาละครับมันๆแบบนี้เราไปลุ้นเงินรางวัลกับชัยชนะที่พิธีกรบนเวทีครับ
Well, what a fight, ladies and gentlemen. And now let's check out our bonus round. สนับสนุนโดย ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในนาข้าวตราหมาแดงไทยแบคแรงคุ้มค่าต้องหมาแดง Super bonuses for blue and red corner แรงคุ้มค่าต้องหมาแดง And now, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, blue corner, Blue Cholo.
Fight Super Bonus.